สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องซีโน่ครับผมชาแนลนะคะ รถติดหล่มค่ะ L5018 นะคะ รถ 50 ค่ะ ตอนนี้รถ 62 ของปู่น้องซีโน่กำลังจะดึงขึ้นนะคะ ส่วนน้องซีโน่นั่งให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างบน มาปั่นนาค่ะ ทุลักทุเลมากงานปีนี้ รู้สึกว่าน้ำจะเยอะตั้งแต่หัวปีเลยนะคะ อันนั้นไม่ใช่รถเสี่ยบอม อันนั้นรถเสี่ยชิดนะคะ รอบนี้จะดึงขึ้นไหม อันนี้ดึงนานแล้วนะคะ ดึงไปแล้วรอบหนึ่ง เหมือนจะขึ้นอยู่ เหมือนจะขึ้นอยู่นะคะ ล้อติงแล้ว โอ้โห ทุกคนดูล้อ ดูล้อ นาทีนี้ลุ้นนะคะ ลุ้นหนักมากนะคะ นาทีนี้ มันต้องสองคันหรือเปล่า ถ้าสองคันก็ไม่มีที่จะขึ้น ยกเว้น โซ่ยาวนะคะ เปลี่ยนคนขับกะดู บ่ได้ใส่โล่แม่นบ่ <laughs> บ่ได้ใส่โล่นะคะ
ยับมาเป็นแขนเลยเด้อนั่น
ติงอยู่บางหันเนี่ย อันนี้โซ่หลุดนะคะ
ไปมาอีกว่า
มีแต่ตัวเต็งทั้งนั้น เดี๋ยวมาดู 62 พระเอกของงานนะคะ ว่าจะเอาขึ้นไหม โอ้ย คันรถน้องซีโน่นั่นขึ้นแล้ว สิบอกให้
เอาคันแรกมา
รถปูบ่แรง
ดึงขึ้นหม้อมาต้องเทปก่อนได้ บ่ อันกดห้องล้อหน้ามันขึ้นบ่
ตอนนี้จะเปลี่ยนคนขับ โอ้ อันนี้ครอบครัวคูโบต้านะคะ แถวนี้เขาเล่นแต่คูโบต้าค่ะ
ไปลงอีกแล้วบ่นั่น ลงอีก เดินหน้าไปใหม่ตัวสิ มันได้ย่อยที่แรกมันก็สิอยู่
ตอนนี้กำลังผูกโซ่อยู่นะคะ ผูกโซ่อยู่ข้างหลังนะคะ
ลงไปพุ่นบ่ เออ ไป แล้วลงมานี่แล้วก็อื้อ นะ
บ่นะ ลงมากูก็ปั่น ว่ากูไปเลยนะ ไอ้ว่ากูไปกูก็ยกขึ้นกูก็ โอ้ย
ไปบ่ได้แต่ลงมา
ไหนล่ะ
ข้ามละติดบ่ มันติดบ่น่ะ เออ โตแล้วก็ดึง หน่อยก็สิแฮงหน่อย เท่าใดก็สิแฮง
นะ มันเลยบ่ นั่นโตไปนะ
มันได้ถอยมาตัว
โซ่คือสั่นแท้
เดี๋ยวโลแรกมากแล้ว ยัง
รอเบิ่งรถบ่แรงก่อนเนาะหนู เบิ่งรถบ่แรง
มองนี้เราออกนะ ออกไปฮอด ตัวนั้นถมเดี๋ยว อันนั้นฮอดไปหันน่ะ ให้นี่ นั่นออกไปฮอดหันน่ะ นั่นนี่ฮอดของไม่ยาน่ะ นั่นล่ะ เจ้าฮอดออกฮอดหันแล้วนะ ตัวนั้นถมบาดนี้ให้น่ะ เบิ่งดู ติดอยู่ไปหน่อย ออกไปเดินหน้าไปหน่อย
เอามาดูรอบนี้นะคะ ว่าจะขึ้นไหม
บอกไปนิดนึง แล้วไปโยกไว้หนึ่ง
62 กับ 50 นะคะ อ้าว ไปแล้ว <laughs> โซ่หลุด โซ่หลุด เจ้าก้อนแนวไหนเอา อุ้ย โซ่ฮอดบ่อยู่ ซ้ำบ่เกาะ <laughs> ซีโน่นั่งหัวขวนน่ะ เฒ่าแก่น้อยนั่งหัวขวน โอ้ย บ่ผูกโซ่ซ้ำบ่เด้อเนี่ย
เอาพังมานะครับ พังไว้ก่อนนะ
ตอนนี้พร้อมดึงใหม่นะคะ อ้าว ขาดอีกแล้วโซ่ บ่ได้ไปไสมาไสดอกมื้อนี้ โอ้ หลุดอีกแล้ว <laughs> ผูกโซ่บ่อยู่นะคะ อ่ะ ลองผูกโซ่ใหม่นะคะ ผูกให้มันอยู่แน่ เอา ผูกเสร็จแล้วลองใหม่นะคะ ผูกอยู่บ่บุ ไปอีก ไปอีก ไป ไปอีก ไปอีก ว้าย โซ่ขาด พ่อไปแล้ว
ไปแล้ว ไปหอดไส ไปหอดกองคุณบ่ มันลงไปหอดกองคุณบ่
ถ้ากะไปบางหันนี่รถติด รถพญานันติดอยู่นี่ นี่คนได้ขึ้นอยู่นี่
โอ้ย รถพญานันติด
ไปแล้ว อีกบ่เกิน 2 นาทีก็ฮอดหมู่เจ้าดอก
มาที่เนี่ย ด้าน
<laughs> อ้าว หลุดอีกแล้วบ่ <laughs> โอ้ย สิได้ขึ้นบ่เนาะ มีแต่โซ่หลุด ลองใหม่นะคะ อีกแล้วบ่ เดี๋ยว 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 รถดับ รถดับ เออ คือจังสิขึ้นอยู่ เอ้า มาอีกเหมือนเดิมนะคะ โซ่ขาด พูดมื้อนี้จักสิได้ขึ้นหรือบ่ หาไม้ใหญ่ๆ นะคำ คลิปนี้สิขึ้นบ่น้อ คลิปนี้จะขึ้นไหม หรือว่าจะจบคลิปก่อน <laughs> ยาวแล้ว
มันหลุดก่อน
มันขึ้นหม้อนี่จังหวะมันบ่ได้ มันเป็นพักสองพักสองพัก
เอาไปพุ้นหำ เอาไปให้เพิ่นพุ้น ไป หน้าไผผู้นั้นละเฮ็ดเด้ออีคิว
ใส่ขาง ใส่ขางทั้งผีมันลงเลย เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
มาเล่นขี้ตมซอยกัน ค่ะพี่น้อง เอาบุญบั้งไฟนำกันเด้อ รถไถเอาบุญบั้งไฟ เอาบุญบั้งไฟเด้อ
มันบ่มีแนว
อันนี้โซ่หลุดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว หลายรอบแล้วนะคะ
มันก็ขึ้นลุกออกไปคือกันอยู่ แก่ได้อยู่เด้อ
ตอนนี้เอาโซ่มาอีกเส้นหนึ่งนะคะ
ผู้ว่าอยู่มันจะสูงยาวอยู่
เดี๋ยวรอลุ้นดูรอบนี้นะคะ ว่าจะขึ้นหรือไม่ แล้วก็รอลุ้นอีกว่าเราจะถ่ายจนขึ้นไหม วันนี้มาด้วยกันสามคันค่ะ มี 50 แล้วก็ 47 แล้วก็ 62 นะคะ แต่เป็นรถเดิมค่ะ 62 ไม่ใช่รถแต่งนะคะ
ลงไป ลงไปน้ำ
ตอนนี้ใส่โซ่แล้วสองเส้นนะ ใส่สองเส้นเลย ลองใหม่อีกรอบนึงนะคะ อีหยังอีก หลุดอีกแล้ว บ่ทันได้ไปก็หลุดอีกแล้ว สรุปว่าวันนี้ ฝึกผูกโซ่นะคะ เอาแล้วรถปู่สอ <laughs> มีแต่ว่าเอานะคะ แต่ว่าโซ่นี่บ่อยู่จักเทื่อ <laughs> โอ้ยเนาะ
มันแฮง ยกท่วม ยกท่วมเลยดิ บ่ค่อยเห็นปานใดเด้
แต่ถ้าโซ่ดีนะ ถ้าโซ่ไม่หลุดอาจจะขึ้นแล้ว
ถ้ามันต้องใหม่ๆ มันก็บ่ไปเด้ ถ้ามันไปมันออกพุ้นไปโลด ยกก่อน
รอบนี้นะคะ โซ่จะได้ไหม เหมือนจะขึ้นอยู่นะคะ อ้าว โอ้ย นาทีนี้นาทีที่รอคอยนะคะ ลุ้นค่ะทุกคน อ้าว เรียบร้อยอีกคือเก่านะคะ โซ่หลุด เดี๋ยวโซ่อีกเส้นนั้นผูกไว้ให้หยังก่อน
ต่ออีกนะ เข้ามา
เออ ต่อทางรถ ไปต่อทาง
ต่อทาง
เออ ไป ไป ไป
เดี๋ยวจะผูกโซ่ใหม่นะคะ ตอนนี้มีปัญหากับโซ่ค่ะ อันนี้รถน่าจะดึงขึ้นอยู่ แต่ว่าโซ่มีปัญหานะคะ หรือมันอาจจะลื่นเกินไปหรือเปล่า มื่นขี้ตมกับปานนั่น เดี๋ยวเหมือนจะขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ลุ้นต่อไปค่ะ เพราะว่าโซ่มีปัญหานะคะ ดึงทีไรโซ่ก็หลุดทุกทีนะคะ จะ 10 รอบได้แล้ว สำหรับโซ่หลุดโซ่ขาด ดึงรอบนี้นะคะ โอ้ เหมือนจะขึ้น ค่อยๆ ขยับมาแล้วนะคะ รถไถค่อยๆ ขยับมาแล้ว โอ้ นาทีที่รอคอยค่ะ ไปอีก โอ้ ขึ้นเรียบร้อยนะคะ อันนี้เสี่ยบอมเป็นคนขับค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ